最好ดีที่สุดครับเอามาใช้最好对我要最好的哪个最好อันไหนดีที่สุดครับแต่มันไปได้ถึงว่าคือถ้าจะให้ดีเนี่ยเออภาษาไทยใช่ไหมถ้าจะให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย最好别去是吧最好别จุดๆๆถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าอะไรบางอย่างโอเคทุกคน อี พี นี้ครับ最好ใช่ป่ะ最หมายถึงที่สุดครับ好แปลว่าดีโอเคนะ最好ดีที่สุด最好หมายถึงภาษาไทยอะถ้าจะให้ดีนะเหมือนแบบเราจะเสนอความคิดเห็นอะไรบางอย่างนะครับคือถ้าจะให้ดีนะจุดๆๆอะไรบางอย่างโอเคเริ่มกับตัวนี้ครับ最好ใช่ป่ะ最好คือดีที่สุดแต่ไปดูกัน最好我要最好的ไอ้最好的最好的的แปลว่าของ最好的ของดีที่สุดอันที่ดีที่สุดเออ我要最好的ฉันเอาอันที่ดีที่สุดครับแบบนี้ได้เลยนะใช้ตรงๆเลย我要要ต้องการหรือเอา我要最好的อืมหรือกับสั้นๆครับ哪个是吧哪个หรือ哪一个哪个哪一个อันไหนครับ最好อันไหนดีที่สุด对哪一个最好是吧哪一个最好อืมหรือนะครับพูดถึงคุณภาพอันนี้เคยมีคนถาม质量是吧质量质量คือคุณภาพครับของพวกสินค้าอะไรบางอย่าง质量最好คุณภาพดีที่สุดแต่ใช้ในการถามก็ได้哪个หรือ哪一个คือหมายถึงอันไหนได้หมดเลยนะครับ质量最好哪一个哪个质量最好หรือต่อมาครับอันนี้卖的最好是吧卖的ไอ้卖的最好ขายดีที่สุดครับคือขายดีสุดแล้วอันนี้ด้วย卖的最好是吧这个卖的最好这个卖的最好อันเนี้ยขายดีสุดแล้วอย่าลืมเรื่อง买对买กับ卖นะ买ซื้อ卖ขายโอเคต่อนะ最好ทีนี้ครับพอ最好ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกที่บอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยโอเคถ้าจะให้ดีเนี่ยเพราะเรานึกภาพตามภาษาไทยนะถ้าจะให้ดีเหมือนเป็นการเสนอแนะ最好别ผมเอา别ใส่ลงมาด้วย别หมายถึงอย่าครับถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าจุดๆๆอย่าอะไรบางอย่างเลยง่ายสุด最好别去是吧你最好别去ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าไปเลย是吧好我建议我建议建议คือแนะนำ我建议你จะแนะนำคุณว่า最好别去ฉันแนะนำคุณเลยว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะอ๋อมีอันหนึ่งทางที่ดี เออ ถ้าจะให้ดีทางที่ดี别去อย่าไปแบบนี้ ไปต่อครับ最好是吧？最好别最好别听他们说是吧？哎呦，这个哈，最好别听他们说。ซึ่งอันเนี้ยผมชวนพวกเราดูเป็นลักษณะการแปลแบบตรงตัวนะ最好别ถ้าจะให้ดีอย่าไปดู听他们说是吧？听是吧？听ฟัง他们พวกเขา说พูด听他们说ฟังพวกเขาพูด คือถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าไปฟังพวกเขาพูด ต่อมาครับ อันนี้โอเคเป็นคำเตือนเหมือนจะเตือนเขา如果对这个哈，如果如果你开车是吧？如果你开车ถ้าคุณขับรถ最好别喝酒对这个啊，喝酒喝酒ดื่มเหล้า最好别喝酒喝酒喝คือดื่ม酒คือเหล้าถ้าสมมติคุณขับรถ ถ้าจะให้ดีทางที่ดี อย่าดื่มเหล้าเออ หรือสลับนิดนึงได้นะ สมมติจะบอกว่า如果你喝酒最好别开车如果你开车最好别喝酒หรือผมเชื่อว่าหลายคนคิดสลับตามได้好如果你喝酒如果你喝酒最好别开车ถ้าจะให้ดีอย่าขับรถเออสลับไปมาแบบนี้ก็ได้นะสมมติดูคำต่อมาครับพอดีวางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนสักอย่าง แต่ปรากฏว่าสถานที่นั้นครับ现在很乱เออ乱这个哈乱是吧？现在哈很乱ไปดูคำนี้หน่อยอ่ะแต่ก่อนจะไปนิดเดียว现在ตอนนี้很คือมาก乱เละเทะแต่ความหมายคืออะไร ตอนนี้มันเละเทะมันไม่สงบหรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันมั่วซั่วมันเละไปหมด อาจจะเกิดสงคราม เกิดภาวะเศรษฐกิจ เกิดอะไรบางอย่างที่มันแบบมันไม่ควรไป มันไม่น่าไป เพราะฉะนั้นเลยจะบอกว่าทางที่ดีอย่าไป最好别去是吧？现在很乱是吧？现在很乱เอา乱ตัวนี้ไปใช้ด้วย现在很乱最好别去โอ้ตอนเนี้ยโอ้มันวุ่นวายครับเละเทะมั่วซั่วไปหมดกับไอตัว乱ตัวเดียวเนี่ยแหละ最好别去แบบนี้ครับใช้ได้ ต่อมาพอเราดูครับคำพูดนี้不属于自己的东西好不属于自己的东西ของที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไปดูนะ属于เป็นของ属于自己เป็นของตัวเอง的东西ของที่มันไม่ได้เป็นของตัวเองครับ หรือของที่มันไม่ใช่ของเราอะของที่ไม่ใช่ของตัวเองอะ最好别碰เอานะ最好别碰ทางที่ดีเนี่ยอย่า碰碰คือแตะโอเคทางที่ดีอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งโอเคเอา 不属于自己的东西是吧？不属于自己的东西最好别碰。อืมดีนะคำศัพท์นะครับ属于เป็นของโอเค碰แตะสัมผัสเอาเลยครับซึ่งอันนี้คือ最ที่แปลว่าที่สุด最好ใช่ป่ะซึ่ง最好คือดีที่สุดหรือทางที่ดีถ้าจะให้ดีเนี่ยโอเคซึ่งพวกเราลองดูนะครับลองไปใช้แต่งประโยคพูดกันดูนะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับพวกเราครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเป็นเรื่องอะไรมาว่ากันต่อ อี พี นี้再见พบกันใหม่สวัสดีครับ喂
ฮัลโหลเต้งพรุ่งนี้เขาไปไม่ได้แล้วนะ
哦，你去不了，去不了了。
พรุ่งนี้เขามีธุระอ่ะ
嗯，行吧，你明天有事儿是吧？明天有事儿，明天有事儿。好，那我知道了啊。
งั้นพรุ่งนี้ค่อยว่ากันละกันเนาะ
好，那明天再说，明天再说吧啊，明天再说。好，行，好，挂了啊。吃了，
อืม
又，对，你又又又又吃了，
โยโยโย
แปลว่าอะไรนะ又吃了
กินเหรอทำไม
กินอีกแล้วซึ่งความหมายคือแบบเมื่อกี้เพิ่งกินกินอีกแล้วครับ又吃了吃吃吃你就知道吃แปลด้วย
ก็มันอร่อยอ่ะ กิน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 แล้วไงล่ะนะ
你就知道吃
ก็รู้จักกินอย่างเงี้ยเหรอ
ความหมายคือรู้จักแต่กินเนี่ยโอเครู้จักแต่กินครับ你就知道吃เอาแต่กิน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 เข้าไปรู้จักแต่เรื่องกินเนี่ยสำหรับพวกเราที่สนใจคอร์สเรียนภาษาจีนกลางกับพวกเรา
อ๋อใช่
Click เซเว่น Club ครับเราแบ่งเนื้อหาเอาไว้ให้นะครับตามระดับเลยนะครับมีตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อยอดหนึ่งต่อยอดสองต่อยอดสามสามารถเลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วยากหรือง่ายเกินไปเนี่ยเรียนไปหนึ่งวันนะครับสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนระดับได้นะมีเนื้อหาให้เขาดูได้เลยครับมีคลิปเรียนนะครับให้ดูได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับพวกเราสามารถที่จะนัดเรียนสดนะครับแต่ต้องนัดล่วงหน้านะกับผมนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยแบบตัวต่อตัวหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งคอร์สเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้หนึ่งครั้งเลยนะครับและก็จะมีนัดเรียนสดเพิ่มแบบกลุ่มนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ส่วนถ้าสมมติต้องการที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับอย่างน้อยหนึ่งวันนะโอเคสามารถที่จะเข้ามาเรียนที่ห้องเรียนสดกันเลยก็ได้นะครับแบบตัวต่อตัวกับผมนะนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ก็ได้บางคนแบบอยู่ไกลไงไม่สะดวกเดินทางใช่ไหมและนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะมีการบ้านนะครับจะมีการบ้านพิสูจน์ทดสอบความเข้าใจนะครับโอเคพิสูจน์เลยทดสอบแล้วกันทดสอบความเข้าใจนะครับดูว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับการบ้านก็คือเราสามารถพิมพ์ส่งนะครับเขียนถ่ายรูปส่งหรือนะครับสามารถที่จะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นการส่งการบ้านเข้ามาเพื่อทดสอบทักษะการพูดนะครับโอเคให้ผมฟังแล้วถ้าสมมติผิดหรือไม่โอเคตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะแก้ส่งกลับไปให้แบบตัวต่อตัวเช่นกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยหนึ่งปีนะครับเรียนได้เลยหนึ่งปีนะครับโอเค ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโอเคอันนี้นะเลือกได้เลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียนจากคลิปนี้นะจะมีแถมฟรีให้อีกนะครับอีก สามสิบ วันไปเลย เพราะฉะนั้นรวมเป็น หนึ่ง ปีกับอีก สามสิบ วันในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และมีชีตเรียนนะครับส่งไปฟรีถึงบ้านกันไปเลยนะครับโอเคส่งชีตเรียนให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับบางคนบอกว่าโอ้อันนี้เออโอ้ยเดี๋ยวต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วนะครับก็คือแค่นี้แหละแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเลือกไปเลยหนึ่งระดับนะครับสามารถเรียนได้หนึ่งปีนะครับแต่นะครับเรามีทั้งหมดสี่ระดับใช่ไหมนะครับปูพื้นฐานต่อยอดหนึ่งต่อยอดสองแล้วก็ต่อยอดสามนะครับบางคนบอกโอ้ยแค่ระดับเดียวไม่จุใจขอเหมาสี่ระดับเลยได้ไหมตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับหรือบางคนบอกเรียนมานานแล้วอยากจะทวนปูพื้นฐานด้วยนะครับสี่ระดับโปรโมชั่นพิเศษแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียนได้หนึ่งปี พอไหมหนึ่งปีต้องสี่ระดับหนึ่งปีไม่พอหนึ่งปีครึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรียนได้หนึ่งปีครึ่งนะครับและอย่าลืมนะสามารถที่จะนัดเรียนสดกับผมเพิ่มเติมกับผมได้นะครับหรือว่าจะเข้าเรียนสดตามตารางเรียนก็ได้นะครับจะมีแจ้งล่วงหน้าเนอะนะครับว่ามีแบบกลุ่มตอนไหนบ้างนะครับแบบเรียนเดี่ยวก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเนาะเอ้าแล้วก็ถ้าสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วบางคนเพราะเราถ้าสมมติใครที่อยากจะมีอยากจะทราบข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใช่ไหมก็สามารถที่จะทักถามกับแอดมินได้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนโอเคพบกันครับ